ค่ะคุยกับน้องมิวแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยน้องมิวตื่นมานะคะ แล้วก็จะมารีฝักสวนที่ปลูกไว้ต้องมาดูนานมากเพราะว่าน้องมิวติดเรียนนะคะ
ไปไปดูกัน มีอะไรบ้าง
แต่ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องมิวด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยค่ะ นี่ต้นแรกนะคะคือทับทิมนะคะดูใหญ่มาก ดูให้หน่อยนะว่าสุกหรือยัง
แม่ว่าสุกแล้วเก็บได้เลยลูก
แม่ ไม่เพียงอะไรทรมานมากกว่าอันนี้
มีหลายลูกค่ะปีนี้ ปีที่แล้วมีลูกเดียวเนาะลูกเนาะ
ใช่ทิมมิ้วเลยแล้วก็อร่อย
ปีนี้ดกด้วย
ใช่ดกมากค่ะต้นนึงก็มีมานี่มานี่จะพาไปดูอะไรได้ไหม
ประมาณ เดี๋ยวเอาเด็ดก่อนไหมเด็ดลูกนั้นก่อนไหมข้างล่างแม่ว่าสุกแล้ว
แม่ ไปหาเลยไหม
อ่าได้ได้อ่ะเด็ดเลย
ผมกลัวมันยังไม่สุกอะสิ
สุกแล้วล่ะลูก อ่ะ
โอ้ยแม่แต่มันยังไม่แตกเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก อ่ะนี่ค่ะ
โอเค มานี่มา
เนี่ยเราคิดว่าจะสุกแล้วค่ะไป
เราจะพาไปดูต้นต่อไปกันนะคะ ต่อไปค่ะ หนูไม่เฉลยนะ นี่ เสร็จแล้วจะมีต้นหนึ่งนะคะที่จะมาเพาะและเป็นต้นที่หวานแล้วก็อร่อยมากๆก็คือต้นลิ้นจี่นี่เองค่ะ ลิ้นจี่อันเล็กนะคะไม่ใช่จักรพรรดิเพราะว่าคือแบบว่ายังไม่มีจักรพรรดิไงแล้วเราปลูกลิ้นจี่อันเล็กอะ ขึ้นต้นมันนี้คือแบบมีใบเยอะมากเลยค่ะ ต้องสี่ใบเนี่ย โอเคค่ะเราใกล้ถึงแล้วนะคะมะม่วงก็คือแบบ เออฉันฉันฉันวายไปแล้ว
มะม่วงวายแล้วค่ะ
ฉันฉันไม่อยู่แล้ว <laughs> ตอนนี้เป็นหน้าอะไรคะ
หน้า ร้อนค่ะ ร้อนไหมคะ
ต้น ต้นที่เราจะเก็บเนี่ยมันต้นลำไยนั่นเอ
ต้นอะไรนะ
ง ลำไย ลำไยค่ะ
ต้นลำไย
ลำไย
ของมิวเนี่ยลำไยจะเป็นลำไยปลอดสารนะคะ ทุกคนมันกินได้แล้วอ่ะไปดูฝั่งโน้นไหมฝั่งโน้นจะมีเยอะลูกอ่ะ
ใช่ค่ะ คือที่เมืองเนี่ย
ถือตะกร้ามาด้วย
ไม่ค่อยจะมีแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะแบบแบบพวกเป็นแบบ
นี่เลยฝั่งนี้ฝั่งนี้
เมืองที่กินกันค่ะ อันนี้ใช้ปากคางาบคางาบได้เลยนะ ใช้ปาก
ใช้ได้ไม่ได้ใช้สาร กัดได้
แล้วจัง โอ้ย อืม เดี๋ยว
อร่อยไหมเก็บเลยนะ
กรอบ กรุบกรุบเลย
อร่อยใช่ไหม ไปเก็บกัน
ค่ะ